สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวนี้เลยนะครับ เป็นตัวอาทีเมียนะครับ ซึ่งสั่งทางออนไลน์นะครับก่อนอื่นนี้ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะครับ ทางช่องปลาเลี้ยงสวยงามนะครับ อันนี้ผมสั่งอาทีเมียลอกเปลือกมานะครับ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงมั่ง ก็แพ็คมาอย่างดีเลยนะ จากร้านก็จากแถวนนทบุรี ก็เอามาให้อะไรให้พวกลูกปลากัด แล้วก็ให้ปลาเล็กๆกินนะครับ รวมไปถึงพวกปลาที่ชอบกินอะไรที่สดๆอย่างเช่นปลาปอมปลาดัวปลาเทวดา ปลาสอดนะครับปลาทองก็ยังกินได้นะครับ ลูกปลาตัวเล็กๆคราวนี้ลักษณะเป็นยังไงนะครับอาทีเมียลอกเปลือกนะครับ แต่ก่อนผมก็ไม่รู้หรอก มีความคิดว่าจะต้อง ไปสั่งอาทีเมียมาแล้วก็มาเพาะเองนะครับ ตัวนี้อาทีเมียนี่แพ็คดีนะสำหรับร้านนี้ นะครับ มงคลปากกัด กระป๋องหนึ่งก็100 กรัมนะครับ แล้วก็มีความสดเนี่ยครับสีมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะ เห็นชัดไหมครับ สีมันจะเป็นออกเป็นสีส้มๆนะครับ ถ้าเวลาแกะออกมาแล้วก็จะเป็นกลิ่นคาวๆนะครับ ตัวนี้ก็ ให้โปรตีนสูงนะครับ น้ำไม่เน่าแล้วก็ให้จำนวนเท่าตัวลูกปลานะครับ ปกติเราก็จะให้กับพวกปลากัดนะครับ เพราะถ้าเกิดปลากัดเนี่ยเราหาลูกไหลไม่ได้ใช่ไหมครับไหลแดงอะไรไม่ได้ ตัวนี้นะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยอาทีเมียลอกเปลือกราคาไม่แพงนะครับ ลองไป สั่งมาเลยนะครับ ทาง Shopee หรือว่า Lazada อะไรเงี้ยเขาก็บริการจัดส่งไวนะตัวนี้เนาะ โอเคเขาก็มีแถมตัวช้อนเล็กๆให้ด้วยนะครับ ช้อนเล็กๆ เดี๋ยวเราจะไป ดูการให้นะครับ อันนี้ผมจะเลี้ยงตัวลูกปลานะครับ ลูกปลาหางนกยูงนะครับ โอเค เดี๋ยวตามกันไปเลย ลักษณะเขาก็จะ แพ็คมาเลยนะครับ อย่างดีเลยกระปุกหนึ่งก็100 กรัม นะครับ ประมาณ150นะครับ บวกค่าขนส่งไป 25 หรือ 30 บาทนะครับ เจ้านี้ลองดูกันนะครับ แล้วก็เขาก็จะแถมช้อนอย่างนี้นะ ลองแกะฝามาดูดิครับ ซีลอย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูกันข้างใน โอ้โห นี่ไง นี่ไงครับ ไม่กล้าเอียงมาก เดี๋ยวมันจะหก นี่เห็นไหมครับ ไหนดมกลิ่นดู มีกลิ่นคาวนะครับของ อาทีเมียลอกเปลือกเลย ปลาก็จะทานง่ายนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป ทดลองให้กันดูว่าปลาจะกินกันสนุกสนานไหม เอาละ วันนี้นะครับเป็นช่วงเช้านะครับ ผมก็เตรียมอาทีเมียลอกเปลือกไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะให้ว่าในนี้จะดูว่ามีปลา อยู่ ประมาณหนึ่งนะครับ น่าจะ10 15 ตัวเราก็จะให้ประมาณนี้เพราะว่ามีลูกปลาด้วย แล้วก็ให้ทั้งพ่อแม่ปลาได้ แล้วก็ลูกปลานะครับ ก็คือหย่อนไปเลยนะครับ กระจายให้ทั่วนะครับ อย่างนี้เลยนะครับทำให้ลูกปลาได้ กินด้วยนะครับ เห็นไหม ปลาก็พยายาม กินนะครับ เป็นอาหารสดนะครับเป็นอาหารสดเลยทำให้ลูกปลาโตไวด้วยนะครับ คราวนี้สังเกตไหมครับว่า ปลาหางนกยูงตัวผู้นะครับหางแพใหญ่เขาจะไล่ผสมตัวเมียยากจริงๆแล้วเราจะต้องหาปลาหางนกยูงตัวผู้นะครับที่หางแพเล็กๆนะครับเขาถึงจะว่ายเร็วแล้วก็ไล่ต้อนตัวเมียทำให้ตัวเมียออกลูกนะครับอย่างนี้นี่ก็คือเราควรที่จะเปลี่ยน นะครับ อันนี้ก็คือ แนะนำนะครับอาหารตัวนี้เลยนะครับ ใช้ง่ายนะครับสำหรับลูกปลาลูกปลากัดลูกปลาหางนกยูงปลาสอดอะไรเงี้ยนะครับ เหมาะมากทีเดียวแล้วก็อาหารสดนะถ้าให้เป็นเม็ดนะบอกจริงว่า ลูกปลาเขาทานยากแล้วส่วนมากปลาตัวใหญ่ก็จะกินหมดเลยนะ โอเคเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับ โอเคครับ